เป็นเชื้อรานำปากพี่น้องเนาะ เพราะว่าในจุดปากเพิ่นนี่สิเป็นเนื้อสีขาวพี่น้องเนาะ และทางหมอเพิ่นว่าติดเชื้อรา แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นให้ยาหยังกินแล้วก็ตอนนี้ก็ไข้แน่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยโดย แล้วทางน้องเพิ่นนี่เรื่องลำไส้นี่ก็อ่าลำไส้อักเสบหรือว่าลำไส้ติดเชื้อเนาะ ติดเชื้อไวรัสว่าซั่นก็เลยอ่ารักษานี่ค่อนข้างว่าต้องใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะขั้นต่ำนี่ก็ถ้าว่าน้องเพิ่นยังถ่ายอยู่แบบนี้ก็ต้องเป็นอาทิตย์พี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> จักสิว่าจั่งใดสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะพบเจอกันกันตอนนี้ก็ยังอยู่โรงหมออยู่พี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็นอนค้างคืนหรือว่าแอดมิดไปเมื่อคืนนี้เนาะเบิ่งติดตามอาการทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่าค่าเช้ามานี่ยังบ่ทันได้ถ่ายจักเทื่อเนาะบ่ท่าถ่ายแต่เมื่อคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี้ยังถ่ายเป็นน้ำปนเนื้อคือเก่าแต่ว่าค่าเช้ามานี่ยังบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเนาะและทางหมอเพิ่นนี่ก็บอกว่าให้ติดตามอาการไปเรื่อยๆเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่คือถ่ายหลายเนาะใส่ลูกใส่ใส่โอ้ยหลายกี่ตุ้ยนะอืมสต็อปก่อนค่ะอะไรอ่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้นอนโรงหมอจักคืนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือผลตรวจออกมาแล้วเนาะหนึ่งก็คือเป็นเชื้อราน้ำปากพี่น้องเนาะเพราะว่าในจุดปากเพิ่นนี่สิเป็นเนื้อสีขาวพี่น้องเนาะและทางหมอเพิ่นว่าติดเชื้อราแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นให้ยาหยังกินแล้วก็ตอนนี้ก็ไข้แน่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยโดย แล้วทางน้องเพิ่นนี่เรื่องลำไส้นี่ก็อ่าลำไส้อักเสบหรือว่าลำไส้ติดเชื้อเนาะติดเชื้อไวรัสว่าซั่นก็เลยอ่า รักษานี่ค่อนข้างว่าต้องใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะขั้นต่ำนี่ก็ถ้าว่าน้องเพิ่นยังถ่ายอยู่แบบนี้ก็ต้องเป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้เนาะว่าสิได้นอนโรงบาลจักคืนหรือว่าจักมื้อตอนนี้ก็คือยังติดตามอาการน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ยังถ่ายเป็นน้ำปนเนื้ออยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ถ่ายปกติเทื่อเนาะก็เลยยังติดตามอาการแล้วก็หนึ่งมาก็คือทางน้องเพิ่นนี่เพิ่นถ่ายเรื่อยเนาะค่อนข้างว่าร่างกายเพิ่นนี่ขาดน้ำหลายพอสมควรพี่น้องเนาะทางหมอเพิ่นก็เลยให้นอนใส่น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลก่อนแต่ว่าเรื่องอยู่โรงพยาบาลจักมื้อจักมื้อหรือว่าจักคืนเท่านั้นเท่านี้นี่ก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าค่าหืดค่ายานี่ก็ยังบ่ทันรู้เทื่อเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาแจ้งบิลเนาะโดยแต่ว่าทางสาวมุกดาก็อยู่ห้องรวมเนาะพี่น้องคิดว่าที่แรกว่าสิเช่าห้องพิเศษอยู่แต่ว่า <laughs> ไปถามเบิ่งมันแพงเนาะคืนหนึ่งพันสี่ก็เลยยาก็เลยมานอนนำหมู่คือเก่าคือเดิมทางบ่าวถาเมื่อคืนนี่ก็บ่มีฮอดบ่อนนอน <laughs> บ่าวถาจะรีวิวหรือจะนอนไสเมื่อคืนนี่
นอนนี่เลยคืน
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> จักสิว่าจั่งใดสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะพบเจอกันกันตอนนี้ก็ยังอยู่โรงหมออยู่พี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็นอนค้างคืนหรือว่าแอดมิดไปเมื่อคืนนี้เนาะเบิ่งติดตามอาการทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่าค่าเช่ามานี่ยังบ่ทันได้ถ่ายจักเทื่อเนาะบ่ท่าถ่ายแต่เมื่อคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี้ยังถ่ายเป็นน้ำปนเนื้อคือเก่าแต่ว่าค่าเช่ามานี่ยังบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเนาะและทางหมอเพิ่นนี่ก็บอกว่าให้ติดตามอาการไปเรื่อยๆเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้นอนโรงหมอจักคืนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือผลตรวจออกมาแล้วเนาะหนึ่งก็คือเป็นเชื้อรานำปากพี่น้องเนาะเพราะว่าในจุดปากเพิ่นนี่สิเป็นเนื้อสีขาวพี่น้องเนาะและทางหมอเพิ่นว่าติดเชื้อราแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นให้ยาหยังกินแล้วก็ตอนนี้ก็ไข้แน่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยโดยแล้วทางน้องเพิ่นนี่เรื่องลำไส้นี่ก็อ่าลำไส้อักเสบหรือว่าลำไส้ติดเชื้อเนาะติดเชื้อไวรัสว่าซั่นก็เลยอ่า รักษานี่ค่อนข้างว่าต้องใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะขั้นต่ำนี่ก็ถ้าว่าน้องเพิ่นยังถ่ายอยู่แบบนี้ก็ต้องเป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้เนาะว่าสิได้นอนโรงบาลจักคืนหรือว่าจักมื้อตอนนี้ก็คือยังติดตามอาการน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ ยังถ่ายเป็นน้ำปนเนื้ออยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ถ่ายปกติเทื่อเนาะ ก็เลยยังติดตามอาการแล้วก็หนึ่งมาก็คือทางน้องเพิ่นนี่เพิ่นถ่ายเรื่อยเนาะ ค่อนข้างว่า ร่างกายเพิ่นนี่ขาดน้ำหลายพอสมควรพี่น้องเนาะ ทางหมอเพิ่นก็เลย ให้นอนใส่น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลก่อนแต่ว่าเรื่อง อยู่โรงพยาบาลจักมื้อจักมื้อหรือว่าจักคืนเท่านั้นเท่านี้นี่ก็ ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าค่าหืดค่ายานี่ก็ ยังบ่ทันฮู้เทื่อเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาแจ้งบิลเนาะ โดย แต่ว่าทางสาวมุกดาก็อยู่ห้องรวมเนาะพี่น้องคิดว่าที่แรกว่าสิเช่าห้องพิเศษอยู่แต่ว่า <laughs> ไปถามเบิ่งมันแพงเนาะคืนหนึ่งพันสี่ก็เลยยาก็เลย มานอนนำ หมู่คือเก่าคือเดิม ทางบ่าวถาเมื่อคืนนี่ก็บ่มีฮอดบ่อนนอน <laughs> บ่าวถาจะรีวิวหรือจะนอนไสเมื่อคืนนี่
นอนนี่เลยคืน
<laughs>
มาถานอนนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยคืน
นอนในหันเลยเนาะเพราะว่าอ่าทางเฮาก็มีแต่ผ้าห่มก็เลยมื้อเช้านี้ลงไปซื้อสาดพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี้บ่ได้ลงเมื่อคืนนี้
อืม ลงสื่อสารเพิ่มเมื่อคืนเลย
บ่าวถาก็นอนพื้นแบบเพียวๆเรียวๆไปเลยเนาะ
อืม นอนคดอยู่นั่นนี่เลย
โดยก็ใครแน่แต่ว่าเฮาอ่าคิดว่าเฮาสิมานอนคืนเนาะเฮาก็เตรียมผ้าห่มมาแต่ว่าหมอนนี่ก็บ่มีพี่น้องบ่าวถาก็มูนเสื่อไปเนาะ แล้วก็ผ้าห่มนี่เฮาก็เอามาสองผืนก็ใครแน่แต่ว่าเตรียมผ้าห่มมาคันซั้นก็พอแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิยุ่งยากอีกเพราะว่าบรรยากาศก็หนาวหนาวเนาะ ก็ ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อ มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อัปเดตแต่ทางน้องอ่าอลิสเพิ่นเนาะหรือว่าน้องติ้งน้อยพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปทางใดก็อยู่แต่ในโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้องเนาะ นอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่นเนาะเพราะว่ามัน อ่าอยู่นำห้องเด็กน้อยหยังก็เสียงสารวนซนแซวพี่น้องเอ้ย กับถ่ายคลิปถ่ายหยังก็อยากมีเสียงแทรกซ้อนแหน่เนาะเพราะว่ามันเราอยู่ห้องเด็กน้อย ใส่ลูก ใส่ไอ้บ่อ่ะ อืม อ่ะ ใส่พอแล้ว พอแล้ว หึ อันนี้อ่ะนี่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 ไปเลียผ้าห่มผ้าห่มยังนี่ โอ้เลียไปทุกที่นี่อ้าว ใครในตะวาเพิ่นเอ้า ใส่ใส่นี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 ่ ใครในตะวาเพิ่นบ่ห้างเนาะพี่น้อง ลูกบ่
เอาไว้เอาไว้นั่นน่ะ
โอ้ตตตตต
เอาไว้ด้วย
เอ้า เอ้า อ้าว
ในดินยังมุกใจก็ดิน
หึ
จะเป็นอม มันอื่นมัน
ใช้โซปลาลุงนะสบายปลาลุง
เราถาคืนนี่ก็ไอ้ ไอ้คืนนี้
สบายดีป่าลุงเป็นอะไรลูกอีหลามีไข่แล้วแม่นบ่
กินยาให้ไข้แน่
ตบมือมึงดู ตบมือ
แล้วก็
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเออ เอาเอาเอาเห็นยังนะเห็นยังนะฮะ
ถึงเด็กแล้วเหรอ
โอ้ โห อ่ะตูดไปอีกแม่บาทานี่อยากจับอันนี้ได้นี่
โอ้เข่งจังเหรอเข่งจังสมุกเหรอ เออ
บ่บ่บ่ ใส่เมืองนู้นปลาลุงนะหึสบายดีปลาลุง
เอาไหม จบแล้ว
เจ็บบ่
ความมากกับท่านโอ้ยเนาะ
เจ็บบ่อีหล่าเจ็บบ่ เออ อันนี้นะ เออเฮ็ดอีหล่านี่อีหล่าเจ็บบ่ลูกบ่ อืมเออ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 ตีตีตี
อืม
อีหล่าเจ็บบ่ แม่ นักรบมันต้องมีบาดแผลได้ลูก เออแหมนี่นี่นี่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะเบิ่งเบิ่งจะแต้มก่อนนางอันนี้เบิ่งแล้วคือเป็นดุแท้เบิ่งหึ อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เอา <coughs> อย่าอม
ไม่ใช่อยากอมหมดเนาะ
น่ะปากกระโพงน่ะอืม อ่ะสะอ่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 ะ
มันจะหายเลย
อืมเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาเออเช็ดน้ำตาอืม คิงเย็นแท้ลูกนี่หึ ถ้ามือเย็นแท้นี่หึ อย่าอม ใส่ลูก อืม ใส่ มึงในน้องนะเฮ็ดตะปุยอยู่น่ะ
อืม
อืมโตแล้วมีแต่ไห้ฮ่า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 มีแต่ไห้ฮ่า
อืม โอ้
อู้
ย
ย
ใหญ่กลัว
อ้าว ของเล่นต้องต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยของอ้าวจับเอา
อาหารสักยัดจะปาก เขาจะตอนเป็นเชื้อโรคเลย
อย่าศิลปะจะขึ้นเชื้อราน่ะ
เออ
อ่ะอยากงอแงแหน่หน่อยหนึงพอเพิ่นบ่สำบายเนาะใส่ลูกหึเบิ่งแหน่เบิ่งอ้ายนี่แม่นสิได้ให้คือโตได้น่ะโตโลดมีแต่อ้างให้เป็นใหญ่
ผมมันก็เป็นเป็นคือเป็นการเนาะ
ใส่ คนอึดผมเผยว่า
คนหัวล้าน
ไผ <laughs> ไผมาไผก็ว่าบักหำหลาว่าซั่น <laughs> บักหำน้อย <laughs> ไผก็ว่าเราเป็นผู้ชายพี่น้องเนาะแต่แท้เราเป็นตัวเมียเนาะใช่ใช่เป็นหยังบักหำหลาบ่หำแตกบ่นี่ฮึบ่ สาวหำแตกได้นี่ <laughs> นี่ก็ ติดตามอาการไปเรื่อยๆเนาะน้ำเกลือเพิ่นใส่ก็สิเบิดแล้วพี่น้องเนาะใส่แต่เมื่อวานนี้
บ่ได้ก็เพิ่นจะมาใส่ใหม่อีกบ่
เบิดแล้วก็น่าจะมาใส่ใหม่อีกเนาะเพราะว่า
เห็นบ่ถือมาอยู่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นอัน น้องเพิ่นท้องเสียเรื่อยและเพิ่นขาดน้ำเนาะก็ต้องนอนใส่น้ำเกลือเห็นเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ก็เราก็ยังดีตรงที่ว่าเราก็สิอุ่นใจตรงที่ว่าถึงน้องเพิ่นถ่ายแต่เราก็ยังอยู่กับแพทย์กับหมอเนาะ
น้ำเกลือนี่
แต่อีกบ่โดน
น้ำประมาณสองถุงนี่น่าจะ จะพอเนาะ
เนาะแล้วก็อ่าทางสาวมุกดามา บัตรขาวเนาะเรือบัตรข้ามแดนนี่จะบ่ได้ใช้พาสปอร์ต มาบัตรขาวนี่เพิ่นจะให้สองคืนกับสามมื้อแต่ว่าผ่านไปแล้วคืนหนึ่งอ่าเป็นมื้ออื่นนี่ก็น่าจะได้เมือต่อบัตรอีกเนาะพี่น้องเนาะจั่งได้อ่าอันนี้ถ้าว่าถ้าว่าน้องเพิ่นได้อยู่ต่อนะถ้าว่าบ่ได้อยู่ต่อก็จะเมือเลย <laughs> บ่าวทาใจสิขาดนะพี่น้องเนาะ บ่าวทาก็เป็นเพราะบ่าวทาเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไอเบิดคืนไปซื้อยามาให้กินก็บ่บ่ลงพี่น้องเนาะต้องได้พึ่งหมอแล้วล่ะพี่น้องเนาะเป็นทั้งพ่อทั้งลูก ใช่ดอกหึแต่ว่ามัน มันอยู่พี่มันก็ไคแน่อยู่เนาะบ่ทาอืม เราก็ยังอุ่นใจเนี่ยอยู่กับแพทย์พี่น้องเนาะคืออยู่บ้านผัด เราเราถ่ายเรื่อยเราผัดบ่ได้อยู่กับแพทย์กับหมอเนาะบัดนี้อีกอย่างก็น้องเพิ่นบัดถ่ายเป็นน้ำอิหยังแบบเพิ่นถ่ายเรื่อยเพิ่นบัดเมื่อยแบบซี้นะพี่น้องขาดน้ำเนาะเราบัดเพิ่นว่าโอ้คันว่านั่นนี่ย้านน้องช็อกเดะคันคันถ่ายเรื่อยแบบนี้น่ะเนาะเพิ่นว่า ไสหึ มากันสองผัวเมียเนาะพาลูกมาพี่ ทางตู้แม่หยังเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละอยู่เรือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไสฮะอุ้มอยู่ไปสิอยู่ได้บ่ไถอยากให้อุ้มอยากให้เลาะเพราะว่าข้อยเมื่อยข้อยบ่อยากอยู่แบบนี้ ไส หำน้อยนี่ หำน้อยติ๊กน้อยนี่หึ จนซีดจนลงลงตั้งสองโลเลยพี่น้องเนาะแบบ ป้า แบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะแบบว่าคนน้อยเท่าใดเพิ่นแฮ่งน้อยตื่มเนาะแต่กี้แปดโล ลงไปแล้วตอนนี้หั้นเหลือแต่หกโลหกโลกว่าๆเองพี่น้อง ใช่ลูก หึ เบิ่งยังเบิ่งผู้บ่าวบ่ <laughs> เบิ่งผู้บ่าวบ่หึ เบิ่งผู้บ่าวบ่ ใช่ อ่ะนั่งอยู่อ่ะเออ ใช่หึ
ไป
ใช่
ไป ไป
สาวแท้เด้ตากระเทิบๆเลยอันนี้บ่ลูกหึ
อยากมือเด้อบ่
อีหล่าเมื่อยบ่
อยากมือบ่ลูกบ่
ฮะ
เศร้าไว้เด้อสิเด้อคันอยากมือบ้านเด้อ
ฮะ โอ้ยจะเฮ็ดพิซซ่า ใช่เมื่อยบ่ อ่ะเฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดไปซุเฮ็ดเฮ็ดไปซี่ดูเด้อยังเฮ็ดได้อยู่บ่นี่ ยังเฮ็ดได้อยู่บ่นี่อ่ะอ่ะจับจับเฮ็ดได้บ่เนาะเฮ็ดเบิ่งดูฝึกดู อ่าได้อยู่บ่สิล่ะเฮ็ดสิล่ะเฮ็ดยวกนู่นน่ะ เฮ็ดอีหล่ายังเฮ็ดได้อยู่บ่หึเฮ็ดเบิ่งดู โอ้ยอย่าเบิ่นแฮงเลยอันนี้โอ้ตายตายตาย <laughs> ใช่ใช่ได้บ่ได้บ่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฝึกมึงดูฝึกมึงดูได้บ่ได้บ่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะตึ๊ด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 โอ้ยเนาะ ฮะ เออใส่น่ะ เมียง บัตร เฝ้าไข้หอผู้ป่วยกุมาร เวช เวชอิหยังสกรรมบ่เตียงยี่สิบแปดนางสาวติ้งน้อย <laughs> เอาตบมือตบมือ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ บ่ได้ใส่ส่งเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นใส่น้ำเกลือทั้งทั้งแข้งนะแบบว่าทั้งน้องเพิ่นทายหรือว่าเราเปลี่ยนแพมเพิร์แพมเพิร์สมันก็สิยากเนาะ ก็ใส่แต่แพมเพิร์ส โอ้จ้า โอ้จ้า ใช้ใช้ อ่ะอันนี้อ่ะบ่บ่สิเอาให้เนี่ย อันนี้นี่นี่นี่เอาเอาจุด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  นี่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 เอา ของใส่คอเลยนี่เอานี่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  นี่มาเบิ้งนี่เอา หอผู้ป่วยนางสาวชื่ออะไร บอกเพิ่นนางสาวอาลิสามาเรียนแพทย์ได้สองวันนี้แล้วนะ ใส่เรียนผ่ายแผนกผู้ป่วยลงท้องเสีย <laughs> ลงท้องเสีย ใส่ <laughs> ใส่ลูก อืม อืม มันนะมีแต่อยากอมนี่ มามาเสร็จสิเฮ็ดเสื้อมาหน่อยนี่ไหม มา มาบ่ มาเฮ็ดเสื้อมาหน่อยนี่เฮ็ดบ่ เฮ็ดเสื้อมาหน่อยนี่ตึงตึงตึง ตึงตึง น่ะน่ะใช้ใช้ใช้เบิ่งเบิ่ง อ่ะเบิ่งเบิ่งจะออก เชื่อ บ่ลิ้นอันนี้มันเป็นของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิให้ ใช้ อ้าว
ตกเด้อ
อืม อ้าวน่ะน่ะ เมื่อบ่บันโคกนะฮะ เศร้าเด้อเศร้าเด้อบัดนี้เป็นครั้งสุดท้ายเด้อมาหาหมอนะเด้อ <coughs> ใช่ลูกหึ เฮ้ยเมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่คนเจ็บคนเป็น เป็นก็เป็นเรื่อยเรื่อยแท้ๆ <coughs> อยู่บ้านเฮาก็เบิดเงินเป็น สองสาม ล้านเนาะมาพี่ก็บ่ฮู้ว่าสิเบิดเท่าใดพี่น้องเอ้ย <coughs> <coughs> สาวมุกดาก็สิเริ่มติดไอน้ำเบาทาแล้วพี่น้องเนาะ <coughs> ใช่ลูกหึอืมนั่งคักแท้เด้อันนี้บ่หึคักบ่ระวังหงายหลังเด้อใช่อ่าอยากลิ้นไปแบบนี้พี่น้องเนาะอ่ะตบมือตบมือแปะแปะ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 เออแต่เก่งแท้เด้ยังมีแฮงอยู่ใส่เนาะยังมีแฮงอยู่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 ใช่หึอ่ะอ่ะอ่ะทางบ่าวทาเพิ่นก็ป้าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องเนาะบ่สบายว่าซั่นบ่สบายก็บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปฮอดเคอะลง
สองมื้อ
<laughs> เลย
มื้อนี้ว่าสิถ่ายลงอยู่บ่
เลยบ่าวทาเจ้าก็ลงไปเลาะเบิ่งดูทางลุ่มทางล่างพู้นเจ้าตั้งแต่เจ้ามานี่เจ้าเคยลงอยู่บ่
บ่ได้เคยลง
อาจะหนีบไมค์ดูอันหนึ่งอ่ะมากับเพิ่น <laughs> บ่เป็นกดลิฟต์ว่าซั่นอยากไปอยู่หั่นแต่ว่ากดลิฟต์บ่เป็นว่าซั่นเนาะอ้าย
บ่เคยจักเทื่อได้ซ้ำ
บ่เคยก็ต้องฝึกไปเรื่อยเนาะ
บ่แล้วก่อนสิน้อยก่อนสิลงไป
อ่าลงไปเบิ่งเนาะตั้งเทื่อบัดมารอบหน้าพอได้ใส่ไปนั่นไปนี่ก็ใครแน่เนาะพี่น้อง
เข้าไปในรถขังไว้เลยบ่เอง
อัน เพิ่นย้านลิฟต์ค้างพี่น้อง <laughs> ย้านลิฟต์ค้างย้านออกบ่ได้ว่าซั่นโอ้กูปานมีแต่เพิ่นเนาะคนบักหลายๆ
เพราะย้านไปช่วงจังหวะเราไปผู้เดียว
บ่ <laughs> ย้านข่อยยังถามหาถามหามไปเลยเนาะว่าลงไปซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อน้ำซื้อเอ่อเครื่องของเพิ่นของเครื่องของใช้เนาะก็ต้องพุ่นแหละผ่านลิฟต์เท่านั้นเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาอยู่ชั้นสี่ใครอยู่ใกล้ก็มาเยี่ยมนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อือ
ใส่ลูกโทรหาแม่ตู้ดูโทรหาแม่ตู้ดูใส่
คันอยู่ชั้นชั้นแรกจั่งใดสิไคอยู่เนาะ
เป็นไงเจ้าบ่ได้ขี่ลิฟต์
บ่มันก็สิสำบายแบบหนึ่ง
หรือว่าเจ้าย้านลิฟต์หนีบคือเพลงเพิ่นว่าบ่
หาเจี้ยให้สมุกนะไว้นี่
ทางสาวมุกดากะเพิ่งจะเคยมาสอง <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องติดไอ้น้ำบาวทาแล้วเจ้าหน่อยก็สิติดฮอดลูกเพิ่นแหละเนาะ
บ่ได้ปิดอะเฮงกินน้ำปั่นเบิดจอกหนึ่ง
บ่ เอ้าตัวนี้ดิ้นบ่ได้เด้ตัวนี้ ก็ทางสาวมุกดาก็เคยมาสองเทื่อนี่เนาะเพราะว่าตอนนั้นก็อันทางตู้พ่อเพิ่นเป็นเด้ตอนนั้นเนาะก็พาตู้พ่อมามาก็บ่ได้โดนปานใดก็เมือแต่ว่ามีครั้งนี้เนาะที่ว่านอนโรงพยาบาลครั้งแรกที่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย
อืม ตัวนั้นนอนอยู่อันตัวนั้นชุมเจ้ามาตึกได้สมุก
ตอนนั้นหั้นบ่ตอนนั้นหั้นอันเจ้าจำได้บ่ตอนเราอันห้องซักประวัติแล้วเราก็สิเข้ามาห้องอันตัวแรกหั้นเด้ตอนที่ว่าพาน้องอันติ๊งน้อยเพิ่นนั่งท่าอยู่ในหั้นน่ะเออก็พาตู้พ่อเข้ามาแล้วก็เพิ่นก็ตรวจอิหยังเพิ่นก็นอนให้ยาอยู่ในหั้นเนาะบ่อนคือคนไข้เพิ่นนอนหั้นเด้เออเราก็นอนนอนในหั้นแล้วบัดนี้เพิ่นว่าทางอาการตู้พ่อนี่บ่ถึงขั้นว่าได้นอนโรงอันโรงหมอแบบนี้นะพี่น้องเนาะก็เลยเพิ่นบ่ให้แอดมิตก็เลยพากันกลับบัดเอายาแล้วก็พากันกลับ
อืม
พอหลังจากที่ว่าพากันกลับแล้วทางสาวมุกดาก็บ่มั่นใจเนาะก็ไปโรงหมออิหยังเกาะนะ
คลินิก
คลิคลินิกหยัง
คลินิกอันว่าอินเตอร์บ่อีหยังแหละ
เออมุกอินเตอร์ไปหั้นแล้วก็เพิ่นก็ส่องกล้องในลำไส้เนาะแล้วก็ประมาณเพื่อแล้วนั่นก็เจ็ดโมงแลงเมื่อฮอดเนาะเจ็ดโมงแปดโมงเนาะบัดห่าเออเมื่อแต่พี่เจ็ดโมงเพื่อฮอดพู้นก็แปดโมงหรือว่าสองทุ่มใช่แล้วแต่ว่ามีอ่ะๆๆอาซะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็คืออาการทางน้องอลิสานี่ก็หนึ่งปากติดเชื้อราเนาะเพราะว่ามักกินนั่นกินนี่แล้วก็มักอมเนาะหั้นเด้ฮ่าเว้ายังบ่ทันขาดคำบ่มันแซ่บบ่สองมาก็คือลำไส้อ่าติดเชื้อหรือว่าอันอิหยังไวรัสตัวที่ว่ามาใหม่อยู่ลาวเพิ่นว่าเนาะเห็นเพิ่นเว้ามาจั่งซี้แหละแต่ว่าเป็นแบบนี้หั้นค่อนข้างว่ารักษานี่ก็ขั้นต่ำสุดนี่ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพิ่นว่าเนาะพังเบิ่งอาการเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้หั้นน้องเพิ่นยังบ่ทันได้ถ่ายเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นดีไวเราก็ได้กลับไวพี่น้องเนาะแต่มื้อแลงนี่อาจจะได้นอนอีกเนาะเบิ่งอาการเบิ่งตามอาการแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าก่อนอื่นทางสาวมุกดาก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าก็ทางสาวมุกดาก็สิมาอัปเดตอาการน้องอันติ๊กหน่อยเพิ่นเรื่อยๆเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี